Le'marine.
Good morning สวัสดีค่ะ ทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลอมารินนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ สอง แล้วนะคะ ที่ย้ายมาอยู่ญี่ปุ่น นี่ก็คือบรรยากาศจากห้องเราเองนะคะ วันนี้อากาศเย็นๆนะคะ ทุกคนดูเหมือนฝนจะตกด้วย เราก็เลยตื่นเช้ามารับลมรับแดดค่ะ อยากจะบอกว่าบรรยากาศดีมากๆเลย พอตั้งสติได้สักแป๊บหนึ่งแล้วเนี่ยก็ไปเตรียมตัวค่ะทุกคน เพราะว่าวันนี้เรามีสอบภาษาญี่ปุ่น เพื่อวัดระดับภาษาญี่ปุ่นของเราเองนะคะ หลังจากที่เรากินข้าวเตรียมตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าฝนตกค่ะทุกคนจนต้องหยิบหมวกออกมาใส่ และนี่ก็คือวันแรก moment แรกที่เรามาเหยียบ APU ค่ะทุกคน เราอยากจะเก็บไว้เป็นที่ระลึกมากๆเลยว่าเราภูมิใจแค่ไหน แล้วก็มาแวะลอสันค่ะ เพราะว่าวันนี้ตื่นเช้ามากแล้วบรรยากาศแบบนี้ขอกาแฟสักแก้วจะดีกว่า และนี่ก็คือ Millennium Hall นะคะที่ oh my god มันใหญ่อะความรู้สึกแรกคือโอเคมันใหญ่ แล้วก็ มองไปรอบๆคือสะอาดสะอ้านทุกอย่างดูดีไปหมดเลยค่ะ วันนี้คนไม่เยอะนะคะ เพราะว่ายังไม่เปิดเทอมเลย แต่ว่าเราเป็นปีหนึ่งรุ่น Fall นะคะ จะต้องมาเตรียมตัวก่อนอย่างเช่น entrance ceremony หรือว่าแนะแนวต่างๆ ที่มหาลัยจะจัดให้นะ ตอนแรกเนี่ยเรามาถึง APU แล้วสับสนว่าเอ้ยต้องทำอะไร แต่ที่จริงแล้วเนี่ยมาถึงในช่วง หนึ่งถึงสอง อาทิตย์แรกอะค่ะ ทางมหาลัยก็จะมีตารางเวลาให้เรานะคะว่า หนึ่ง วันเนี่ยคุณต้องทำอะไรบ้าง ต้องร่วมกิจกรรมอะไร หรือว่าต้องแนะแนวในส่วนไหนที่มหาลัยจัดให้ อย่างเช่นวันนี้นะคะ ก็จะมีสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่น ว่าจะได้รู้ว่าคุณอยู่ Foundation ไหน และตอนบ่ายนะคะ ก็จะเป็นงาน Entrance Ceremony ทุกคนต้องใส่ชุดไทยหรือชุดประจำชาติของตัวเองค่ะ
ตอนนี้ก็สอบเสร็จแล้ว เป็นเดินดูกับเพื่อน <laughs> แล้วก็จะกลับไป กลับห้องไปเตรียมชุดไทย เพราะว่าตอน ตอนบ่ายมี entrance ceremony ก็ใส่ชุดไทย ตอนนี้ก็จะเดินกลับห้อง มาแล้ว สอบเสร็จแล้ว <laughs> คนนี้นะคะก็จะใส่ชุดไทยเป็นเพื่อนเราวันนี้
ไทยก็จะเป็นชุดไทยที่คุณแม่เตรียมให้นะคะ ส่วนผ้าถุงเนี่ยก็จะเป็นผ้าไหมไทยที่สืบทอดมาจากคุณยายค่ะ หลังจากที่เราร่วมงานแล้วเนี่ยก็จะมีโชว์ให้เรารับชมเยอะแยะเลยค่ะ
We will now begin the September twenty twenty-three Ritsumeikan Asia Pacific University Entrance Ceremony.
สำหรับวันแรกของชีวิตมหาลัยก็จะประมาณนี้ค่ะทุกคน ปีนี้เนี่ยเป็นปีพิเศษมากๆ เพราะว่าเป็นปีแรกของ เอส ที College นะคะ ทางมหาลัยก็เลยจุดพลุต้อนรับนักศึกษา เอส ที ทุกคนเลยค่ะทุกคน รอรับชมท้ายคลิปได้เลยนะคะ Thank you for watching guys. อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ แล้วก็คอมเมนต์ทักทายกันเข้ามาด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปด้วยนะคะทุกคน แล้วคลิปหน้าเลอมารินจะพาไปที่ไหน อย่าลืมติดตามนะคะ
Le'marine.